หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 21 ร่วมกับตำรวจสภ.สังคมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจับกัญชาอัดแท่งได้ที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงขณะลำเลียงขึ้นรถกระบะค่ะโดยได้ของกลาง 688 กิโลกรัมซึ่งจำนวนนี้ถ้าเกิดว่าเล็ดลอดออกไปได้ก็จะมีมูลค่าไม่ต่ำกว่า 10 ล้านบาทค่ะ เมื่อช่วงสายของวันนี้หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 21 ตำบลบ้านม่วงอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายพร้อมด้วยนายอำเภอสังคมร่วมกับตำรวจสภ.สังคมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแถลงผลจับกุมนายอาริยะบัวสินอายุ 24 ปีชาวอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมพร้อมด้วยของกลางกัญชาอัดแท่งจำนวน 688 แท่งน้ำหนักรวม 688 กิโลกรัมโดยมีมูลค่ากว่า 10 ล้านบาทและรถกระบะ 1 คันโดยจับกุมผู้ต้องหาและตรวจยึดของกลางได้บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงบ้านน้ำไพรหมู่ 5 ตำบลสังคมเมื่อกลางดึกของวันที่ 4 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาภายหลังสืบทราบว่าจะมีกลุ่มขบวนการลักลอบขนยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาฝั่งไทยจึงประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและชุดลาดตระเวนลงพื้นที่จุดล่อแหลมและท่าเรือเป้าหมาย จนกระทั่งถึงช่วงกลางดึกก็พบเรือหางยาวติดเครื่องยนต์แล่นมาจากบ้านสกายฝั่งนครเวียงจันทร์ที่สปป.ลาวมุ่งหน้ามาจอดที่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงบ้านน้ำไพรโดยมีชายอยู่บนเรือ2คนช่วยกันแบกกัญชาอัดแท่งที่บรรทุกมาวางไว้บนริมฝั่งและมีรถกระบะต้องสงสัยเข้ามาจอดรอรับบนแนวเขื่อนป้องกันตลิ่งห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ 10 เมตรเจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวเข้าจับกุมทำให้คนในรถได้เปิดประตูวิ่งหนีหายไปในความมืดโดยตามรวบตัวเอาไว้ได้1คนคือนายอาริยะผู้ต้องหาพร้อมด้วยของกลางกัญชาอัดแท่งทั้งหมด 16 กระสอบทางเจ้าหน้าที่ก็ได้คุมตัวส่งตำรวจสภ.สังคมดำเนินคดีในข้อหาร่วมกับพวกที่หลบหนีมียาเสพติดประเภท 5 ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายค่ะ